นึกภาพสิ คุณเป็นข้าราชการหรือผู้รับบำนาญที่รอคอยเงินเดือน หรือเงินบำนาญเดือนตุลาคม 2568 อย่างใจจดใจจ่อ แต่ทันใดนั้นความไม่แน่นอน เรื่องวันที่เงินจะเข้าบัญชีก็มาเล่นงานหัวใจของคุณเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนกับพี่น้องชาวไทย มาดูกันว่า กรุงเทพธุรกิจจะช่วยไขข้อสงสัยนี้ให้ชัดเจนแบบครบถ้วน พร้อมทั้งอธิบายทีละขั้นตอน เพื่อให้แม้แต่คนที่เพิ่งเริ่มทำงานราชการหรือรับบำนาญก็เข้าใจได้ง่ายๆ อย่ากลัวนะ เพราะเราจะเดินทางไปด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบแต่เดี๋ยวก่อน นี่แหละจุดที่หลายคนอาจมองข้าม การเหลือ แกงเงินเดือนออกเป็นสองรอบมันมีข้อดีมากมาย แต่มันก็อาจกลายเป็นดาบสองคม ที่ทำให้ชีวิตทางการเงินซับซ้อนขึ้นได้เช่นกันลองคิดดูสิจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกคนเลือกแบบนี้ แต่ก่อนอื่นมาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่า สำหรับข้าราชการและลูกจ้างประจำทั่วประเทศ รวมไปถึงผู้สูงอายุที่เกษียณราชการแล้ว และทหารทุกนายกรมบัญชีกลางของกระทรวงการคลัง ได้ประกาศกำหนดการจ่ายเงินเดือน และค่าตอบแทนต่างๆ ในเดือนตุลาคม 2568 ไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้ทุกคนสามารถวางแผนการเงินและชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นคง โดยรัฐบาลมุ่งมั่นที่จะโอนเงินให้ ตรงตามกำหนดไม่มีปัญหาเรื่อง หมุนเงิน หรือความล่าช้าแบบที่บางคนอาจกังวลแต่ที่น่าสนใจคือแต่ที่นี่แหละจุดที่หลายคนมองข้าม ระบบการจ่ายเงิน2รอบต่อเดือนที่เริ่มใช้ตั้งแต่ปี 2567 มันออกแบบมาเพื่อ ข้อความยืดหยุ่นแต่บางคนอาจเห็นว่ามันซับซ้อนเกินไปหรือไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองคุณคิดเห็นอย่างไร มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างสิ เริ่มจากเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำกันก่อนดีกว่าสำหรับเดือนตุลาคม 2568 นี้กรมบัญชีกลางได้แบ่งการจ่ายออกเป็น2รอบอย่างชัดเจน เพื่อให้ข้าราชการและลูกจ้างประจำทุกคนมีโอกาสจัดการเงินได้สะดวกยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเตรียมจ่ายค่าครองชีพค่าเช่าบ้านหรือแม้แต่การออมเงินสำหรับอนาคตระบบนี้เริ่มใช้งานอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 และเป็นการเลือกแบบสมัครใจเต็มรูปแบบ รอบแรกเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีในวันที่ 16 ตุลาคม 2568 รอบที่ 2 ตามมาด้วยวันที่ 28 ตุลาคม 2568 เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองยกตัวอย่างเช่น คุณเป็นข้าราชการที่ชอบแบ่งเงินเดือนออกเป็น2ส่วนสมมติว่าคุณมีรายได้เดือนละ 30,000 บาท ถ้าคุณเลือกรับ2รอบคุณอาจได้ครึ่งหนึ่งคือ 15,000 บาท ในวันที่ 16 และอีกครึ่งในวันที่ 28 ซึ่งช่วยให้คุณไม่ต้องรอจนสิ้นเดือนเพื่อใช้จ่ายในครึ่งแรก แต่ถ้าคุณไม่เลือกแบบนี้คุณจะได้รับเงินเต็มจำนวนในรอบที่ 2 เพียงครั้งเดียว ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ชอบจัดการเงินแบบรวมๆกัน แต่เดี๋ยวก่อนนี่แหละจุดที่อาจสร้างความเห็นต่าง การเลือกแบ่งเงินเดือน2รอบมันดีจริงๆหรือไม่ บางคนอาจเห็นว่ามันช่วยลดความเครียดทางการเงิน เพราะไม่ต้องอดจน ช่วงต้นเดือนแต่คนอื่นๆ อาจมองว่ามันทำให้ต้องจัดการธุรกรรมเพิ่มขึ้นและเสี่ยงลืมวันโอนได้ง่ายขึ้นคุณเห็นด้วยหรือไม่ หรือมีมุมมองอื่นๆอีกไหม แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนกันสิ สำหรับผู้ที่อยากเลือกรับเงินเดือนแบบ2รอบขั้นตอนก็ไม่ยากเลยตามที่กรมบัญชีกลางกำหนดคุณสามารถแจ้งความประสงค์ได้ปีละ1ครั้งในช่วงเวลาที่กำหนดเพื่อให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไปซึ่งเป็นการออกแบบที่ระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน ช่วงเวลาที่สามารถยื่นเอกสารแสดงความประสงค์ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ถึง 15 ธันวาคมของทุกปี สถานที่ยื่นที่ส่วนราชการที่คุณสังกัดอยู่เช่นสำนักงานที่ทำงาน ถ้าคุณไม่แจ้งความประสงค์อะไรเลยคุณจะได้รับเงินเดือนเต็มจำนวนในรอบที่ 2 ของเดือนนั้นๆ เท่านั้นเป็นระบบที่เรียบง่าย และเคารพความสมัครใจหากสงสัย สามารถติดต่อกรมบัญชีกลางเพื่อขอคำปรึกษาเพิ่มเติมได้เสมอ ต่อไปมาดูเรื่องเงินบำนาญรายเดือนกันบ้างสำหรับผู้สูงอายุและอดีตข้าราชการที่เกษียณแล้ว การได้เงินบำนาญเป็นรายเดือน ถือเป็นสิทธิพิเศษ ที่ช่วยให้ชีวิตหลังเกษียณมีความมั่นคง กรมบัญชีกลางได้ประกาศกำหนดวันจ่ายเงินบำนาญสำหรับเดือนตุลาคม 2568 ไว้ชัดเจน เพื่อให้นายท่านวางแผนการใช้จ่ายได้ล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นการซื้อของใช้ในบ้านจ่ายค่าบำรุงรักษาสุขภาพหรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวเพื่อผ่อนคลาย เงินบำนาญรายเดือนตุลาคม 2568 จะถูกโอนเข้าบัญชีในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 นี่เป็นกำหนดการที่รัฐบาลรักษาไว้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ผู้สูงอายุไม่ต้องกังวลเรื่องความล่าช้าที่อาจกระทบต่อสุขภาพจิตหรือร่างกาย ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากในสังคมไทยที่กำลังเข้าสู่ยุคสูงวัย และสำหรับทหารกองประจำการที่กำลังอ่านอยู่ณเดี๋ยวนี้ และจุดที่หลายคนอาจคิดว่าการจ่ายเงินทหารจะเหมือนกันหมดแต่ความจริงแล้ว มันมีกำหนดการเฉพาะตัวที่น่าสนใจ โดยกรมบัญชีกลางได้ตรวจสอบ และประกาศสถานการณ์โอนเงินเดือนทหารสำหรับเดือนตุลาคม 2568 ไว้ดังนี้ เงินเดือนสำหรับเดือนกันยายน 2568 ได้ถูกโอนเข้าบัญชีแล้ว ในวันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2568 สำหรับเงินเดือนเดือนตุลาคม 2568 ขณะนี้ยังไม่ได้รับการโอนแต่กำหนดวันโอนไว้ในวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 การจ่ายเงินทหารมักจะช้ากว่ากำหนดปกติเล็กน้อย เพราะเกี่ยวข้องกับขั้นตอนการตรวจสอบ และการจัดสรรทรัพยากรในกองทัพ ซึ่งบางคนอาจเห็นว่าเป็นเรื่องปกติแต่คนอื่นๆ อาจมองว่ามันควรปรับปรุงให้เร็วขึ้น เพื่อรองรับภารกิจทหารที่ต้องใช้เงินด่วน เช่นการซ่อมอุปกรณ์หรือค่าอาหารกลางค่ายแต่ที่นี่แหละจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง การจ่ายเงินทหารล่าช้าถือเป็นปัญหาของระบบราชการหรือเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ ในสภาวะการทำงานแบบนี้ คุณมีประสบการณ์ตรง หรือมุมมองไหนบ้าง มาโพสต์ในคอมเมนต์เพื่ออภิปรายกัน สรุปแล้วกำหนดการจ่ายเงินเดือนเงินบำนาญและเงินทหารเดือนตุลาคม 2568 นี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อความสะดวก และความยุติธรรมแต่ระบบสองรอบสำหรับข้าราชการก็ยังเป็นหัวข้อที่หลายคนถกเถียงกันอยู่เสมอว่าจะเป็นโอกาสดีหรือภาระเพิ่ม คุณเห็นด้วยกับนโยบายนี้หรือไม่ หรือมีข้อเสนอแนะอะไรที่อยากเห็นรัฐบาลปรับปรุงอีกไหม แชร์ความคิดเห็นของคุณข้างล่างเพื่อเปิดเวทีให้ทุกคนแลกเปลี่ยนกันนะอย่าลืมติดตามข่าวสาร จากกรมบัญชีกลางเพื่ออัปเดตข้อมูลล่าสุดเสมอ